สวัสดีครับ ผมธงชัยดาวยัน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครจำปาสี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง ซึ่งเป็นโรงเรียนหลัก โดยมีโรงเรียนเครือข่าย สามโรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนบ้านคูเพิ่มผู้กลาง โรงเรียนบ้านหนองจิก และโรงเรียนบ้านหนองกลางโคก ขออนุญาตนำเสนอ โครงการโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาดังต่อไปนี้ครับ
โรงเรียนอนุบาลนครจำปาสีได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี มีทักษะที่สำคัญ ทั้งทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ทักษะภาษา เทคโนโลยีดิจิทัล และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วัตถุประสงค์สำคัญประการหนึ่งของโรงเรียนคุณภาพ คือรองรับการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มโอกาสทางการศึกษาของนักเรียน รูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา นครจำปาสีโมเดล มี หก ขั้นตอน หรือ ซิก พี ได้แก่ หนึ่ง Prepare เตรียมความพร้อม สอง Plan วางแผนการพัฒนา สาม Practice ปฏิบัติการ สี่ Participate ร่วมแรงร่วมใจ ห้า Provide เอื้ออำนวย และ หก Present รายงานและนำเสนอ ขั้นตอนที่หนึ่ง Prepare เตรียมความพร้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง จัดประชุมคณะกรรมการการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ นครจำปาสีโมเดล เพื่อจัดทำแผนการขับเคลื่อนการเรียนรวม แผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ และไทม์ไลน์กิจกรรมการดำเนินงาน ของโรงเรียนคุณภาพ ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า การสร้างการรับรู้และความเข้าใจ คณะกรรมการการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ นครจำปาสีโมเดล โดยการนำของนายสุชาติพุทธลา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ลงพื้นที่โรงเรียนเครือข่ายทั้งสามโรงเรียน เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้นำชุมชน และผู้ปกครอง การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เป็นการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร เนื่องจากสี่โรงเรียนนครจำปาสีโมเดล มีพื้นฐานที่แตกต่างกัน ขาดปฏิสัมพันธ์กัน และไม่คุ้นเคยกัน ดังนั้น คณะกรรมการบริหารโรงเรียนคุณภาพ จึงจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความคุ้นเคย และความร่วมมือระหว่างบุคลากรทั้งสี่โรงเรียน ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา นครจำปาสีโมเดล ได้ไปศึกษาดูงานกิจกรรม Open Class ของโรงเรียนต้นแบบ การจัดการเรียนการสอนชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี ที่โรงเรียนบ้านหนองแคทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม เพื่อนำรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ มาบูรณาการใช้ในโรงเรียนคุณภาพ เพื่อให้เกิดผลกับผู้เรียนเป็นสำคัญ ขั้นตอนที่สอง แพลน วางแผนการพัฒนา มีการดำเนินการดังนี้ การวางแผนชั้นเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนคุณภาพ นครจำปาสีโมเดล ร่วมกันวางแผนการจัดชั้นเรียนใหม่ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี กิจกรรมขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา นครจำปาสีโมเดล ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามแผนปฏิบัติการ และปฏิทินที่กำหนดดังต่อไปนี้ กิจกรรมเข้าค่าย สานสัมพันธ์พี่น้อง นครจำปาสีโมเดล คือการนำนักเรียนโรงเรียนหลัก และโรงเรียนเครือข่าย มาทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้สร้างความคุ้นเคย มีปฏิสัมพันธ์อันดีต่อกัน ก่อนมาเรียนร่วมกัน กิจกรรมนำนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนโรงเรียนคุณภาพ โดยนำนักเรียนโรงเรียนเครือข่ายทั้งสามโรงเรียน มาเรียนรวมกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกันทุกระดับชั้น จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นรายวิชาวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน คอมพิวเตอร์ และวิทยาการคำนวณ ซึ่งเป็นรายวิชาที่ขาดแคลนครูวิชาเอกในโรงเรียนเครือข่าย ตามปฏิทินการปฏิบัติงาน โรงเรียนคุณภาพ ได้กำหนดการสะท้อนผล เพื่อทราบผลการดำเนินงาน ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การเดินทางมาเรียน และปัญหาอื่นๆทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน ได้นำปัญหาที่พบมาร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหา โดยมีผู้บริหารและคณะครูทั้งโรงเรียนหลัก และโรงเรียนเครือข่าย เข้าร่วมสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในรอบเดือนที่ผ่านมา โรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา นครจำปาสีโมเดล ภายใต้การดำเนินการของคณะกรรมการบริหารโรงเรียนคุณภาพ มุ่งมั่นตั้งใจจะดำเนินการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ไม่เพียงแค่การรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เท่านั้น หากแต่เป็นโรงเรียนคุณภาพ ที่พัฒนาคุณภาพครู และคุณภาพผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์